อันนี้เป็นกบนะคะ เรามาซื้อกันนะคะ พันธุ์บูฟ็อกผสมกับนานะคะนี่ตัวเมียไม่มีสีดำๆข้างๆแกะขอบมันโอเคค่ะตัวผู้มันจะมีข้างๆมันจะมีดำๆนะคะ
นี
โอ้ลูกปลาวันนี้นะคะ เราก็จะต่อโซลาร์เซลล์นะคะ กับไอตัวไดโวตัวนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเรา รอกันไกลแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่า ฝนก็ตกเนาะไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าแต่เดี๋ยว มาลองดูกันนะคะ ขณะนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนเป็ดน้ำแอนปลาวาฬนะคะ นี่นะคะ สายฝนชุ่มฉ่ำเลยนะคะ เมื่อกี้เราไปซื้อกบให้น้องเป็ดนะคะ เขาขายกิโลละ70 บาทนะคะ ก็เอาตัวผู้โลนึงก็ได้สักเท่าไหร่4 ตัว
ตัวเมียก็จะโล
ตัวเมียอ้วนหน่อยก็จะได้แค่3 ตัวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเราจะให้น้องเป็ดน้ำปลาวาฬนะคะ มีสัตว์เป็นของตัวเอง จะเป็นยังไง เดี๋ยวพี่ตีก็ กำลังเอาน้ำฝนมานะคะ นี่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  เดี๋ยวเราจะปล่อยแต่ท่าทางนางจะ ต้องกระโดดออกแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> อันนี้มันสูงประมาณสัก30 เซนเองอ่ะ40 เซนโดยประมาณ ไอตัวบ่ออะค่ะ พื้นจนถึงตัวนี้ น่าจะ40 เซนแต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอามาต่อ บ่อมาต่ออีกอันหนึ่ง เดี๋ยวลองดูนะคะ เพราะว่า คุณแม่ไม่ใช้กระชัง เพราะว่าแบบเผื่อเรา เลี้ยงแล้วไม่โอเค เราจะได้เอาบ่อ วงนี้ไปปลูกต้นไม้ได้นะคะ แต่ก็เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันเนาะ ฝนก็ตกมาแบบ ไม่ขัดสายเลยนะคะ ดูจากได้จากตรงไหนเอ่ย ได้จากเนี่ยอะตรงน้ำนี้ก็ได้ โอ้โห เราก็ไม่เป็นไรมันก็จะได้เย็นดีนะคะ แต่ก็ต้องป้องกันนะคะ ใส่เสื้อกันฝนนิดนึงเนาะมันจะได้ไม่ เปียกมากนะคะ มันก็มีความเย็นความร้อนต่างกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะปล่อยกบกันนะคะ ที่เราไปซื้อมาเนาะ พี่ตีจะได้ตัวผู้ตัวเมีย อันนี้ได้ตัวผู้ตัวเมียเอ่ยฮะอันนี้ตัวเมียนะคะ
ได้ตัวเมียค่ะ ตัวเมียค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีไอตัวดำๆข้างๆนี้นะคะ
ตาสวย ตาสวยตายังไม่ขาว
โอ้ ตาสวยลูก
เย็นเป็นสุขนะคะอย่าเพิ่งโดดนะ
อย่าเพิ่งอยู่ไอ้นี่นะลูก <laughs> น่าเอาน้องมาดูนะ <laughs> ฮะ
เฮ้ยตัวนี้สักมากเลย
ไหนตัวผู้เพราะว่ามันมีไอตัวตรงคอนี้นะคะเป็นกล่องเสียงนะคะ
มีกล่องคอ กล่องคอ กล่องเสีย
โอเค
เราอยู่เป็นสุขนะคะ
2 ตัว ไปแล้วนะคะ
อยู่เฝ้าสวนนะจ๊ะ
2 ตัว
ไปไหนอ่ะ
อันนี้ตัวผู้นะคะมีกล่องเสียงตัวผู้
ตัวผู้เหมือนกันค่ะ มันเป็นกระดาษทราย
ผู้ 2เมีย1แล้วนะคะ ไป
อย่านะ ไม่ไหวไม่ไหวเลยจ้า
<laughs> ฮะ
อะไรอย่าง
โอ้นี่ตัวใหญ่มากอะ ตัวเมียกำลังจะไข่นะคะเขาบอกข้างๆนี่มันจะก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อ้วนมากเลยลูกสามพี่ตีระวังนะ
เย็นเป็นสุขนะคะ
ตัวนี้ตัวอ้วนมากเลย ฮะ เมียสองผู้สอง นี่ตัวผู้
ตัวผู้อีกแล้วค่ะ
เพราะมันมีดำๆพ่อขาบอก ก็เป็น
เย็นเป็นสุขนะจ๊ะ
นี่ตัวผู้
กระโดดออกมานะ
อันนี้ตัวเมียไม่มีกล่องเสียง
เนี่ยเมียบงบง
เดี๋ยวแม่โอ้ยมีคนแอบกระโดดค่ะ
อย่านะใจเย็นๆนะ
อือหือ
ให้อยู่เฝ้าสวนนะไม่ให้ออกไปไหนนะจ๊ะ
อือหือ อือหืออันนี้ตัวอะไรตัวผู้นะคะมีดำๆนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่กล่องเสียงมันตัวสุดท้ายนะคะเป็นตัวผู้นะคะโอเค
ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ มีเลขอะไรไหม
มีเลขไหมโอเค ได้อยู่
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับ สรุปนะคะเรามีตัวเมียตัวใหญ่เนาะทั้งหมด3ตัวแล้วก็ตัวผู้4ตัวนะคะ เดี๋ยวก็จะ มาดูนะว่ามันจะหายไปไหนหรือเปล่า ไม่น่าจะกระโดดได้นะเห็นไหมเพราะว่ารูมันประมาณนี้เอง มันตัวใหญ่กว่ารูนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูอันนี้นะคะเมลอนนะคะก็ขึ้นมาแล้วนะคะไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะ นี่ติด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 เราก็ลองปลูกนะ ขึ้นก็ดีไม่ขึ้นเราก็จะได้ลองใหม่นะคะเดี๋ยวนี้นะคะเราจะทำ ที่วางนะคะน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราก็เอาไม้ไผ่จากข้างหลังนะคะเป็นตัวฐานนะคะแล้วก็ ซื้อไม้ยูคาลิปตัสเบอร์เล็กมานะคะ อันนี้นะคะเป็น น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะของเรานะคะ ไอ้ที่ดำๆนี่ก็คือเราเอาน้ำมาจากในบ่อนะคะ ก็จะสีไม่ค่อยสวยแต่ว่าถ้าใช้น้ำประปา มันก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว ว่างๆจะให้น้องเป็ดน้ำปลาวาฬมา ชงผสม ให้ดูนะคะอันนี้ตากไว้ที่สวนก่อน นี่นะคะอุ๊ยแม่ตกใจนี่เขาก็อยู่ข้างใน ไม่ต้องออกมานะลูกอุ้ยตัวเมียตัวเบลเริ่มเลยลูกนี่เดี๋ยว โอเคนี่พี่ตีก็เอาสีเขียวมาให้แล้วนะคะ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะลูกเดี๋ยวมาเปลี่ยนน้ำให้นะคะโอเค เดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนนะคะวันนี้เราทำจับฉ่ายมานะคะแล้วก็ผัดฟักทองเนาะแล้วก็ซื้อแก้เผ็ดนิดนึงนะ ซื้อหน่อไม้ ตำ หน่อไม้มานะคะซุปหน่อไม้นะคะ ทานข้าวกันก่อนเนาะ นี่นะคะ คุณแม่ก็ปูเพิ่มอีก2แผ่นนะคะ หญ้ามันจะได้ไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะได้ มาปูเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะคะ อาจจะ เอากระเบื้องมาวางไว้ ตากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะคะ อาจจะเดี๋ยวลองดูกันเนาะ ไม่ผิดไม่ถูกนะคะ แล้วแต่สะดวกเลย ติดตามช่อง PednumPlawan กันด้วยนะคะ กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ช่อง PednumPlawan กันด้วยนะคะ